สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับมื้อนี้ก็มาหากินไก่เนี่ยจากน้อยครับออกนอกพื้นที่อีกแล้วครับมาหา คลิปการเกษตรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งกันเลยมาเห็นเพิ่นเลี้ยงควายอยู่เนี่ยครับ เลี้ยงควายในบรรยากาศที่โอ้ยสวยสุดยอดเลยครับมีแต่ภูเขาครับมองเลี้ยงควายเพิ่นนะพี่น้อง ก็สิขออนุญาตถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมได้รับชมในบรรยากาศในการเลี้ยงมื้อนี้แหละครับนี่ เพิ่นเป็นไปเป็นมาจังใดเพิ่นคือได้มาเลี้ยงอยู่หม่องบรรยากาศงามดีแท้ วิวสวยหลักล้านล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าควายเพิ่นสิหลักใดก็ค่อยไปเบิ่งกันพี่น้องครับก่อนอื่นไปหาเจ้าของแล้วก่อนนี่ผู้เจ้าของเราเลี้ยงน่าสวัสดีครับ
จ้า
น่าสวัสดีท่านผู้ชมให้แนะนำชื่อท่านผู้ชมผมรู้จักเนี่ย
จ้า บุภาคงนนกอกค่ะ
อันนี้เพิ่นอยู่สังกัดบ้านหยังครับ
ชื่อนนคอมค่ะ
บ้านโนนคอม
จ้า
ตำบลหยังครับ
ตำบลนนคอมอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
โอ้นี่เป็นเลี้ยงควายในจังหวัดขอนแก่นแล้วนี่ภูผาม่านตีเนี่ยครับเนี่ย
จ้า จ้าจ้า
ได้วิวหลักล้านเลยเนาะน่าเนาะ <laughs> นี่ควายจากตัวครับของเจ้าเนี่ย
ควายสันมี5 ตัวจ้ะ ของพ่อใหญ่หงาคาราวาน2 พ่อใหญ่หงา
มีหงาคารวัน
จ้ะนี่เพิ่นมาซื้อนี่ที่คนนี่น่ะของพ่อใหญ่หงาคาราวานเพิ่นสิมาสร้างอยู่นี่เด้จ้ะ
เนี่ย โอ้ นักร้องกูนะ เนี่ย
จ้ะ
ของเพิ่นพร้อมตี
อันนี้ก็ที่เพิ่นเบิดนี่น่ะ
เนี่ย
จ้ะ
โอ้เจ้าเป็นคนเลี้ยงให้เพิ่นพร้อมเลี้ยงของเจ้าของพร้อมตี
อันสันจ้างเพิ่นเลี้ยงแล้วมีตาแล้วบ่สบายตาแล้วไปเหยียบต่อ
โอ้
เลยได้มาเลี้ยงรอแล้ว
เลยมาเลี้ยงเองเลยโอ้สมโชคได้พ่อเจ้าของโดยตรงเนาะแต่มื้อเนี่ย
<laughs> เจ้าของ จ้ะ จ้ะ เลยมาเลี้ยงควายเจ้าของเอง
เป็นควายสายพัฒนาหรือควายพื้นบ้านเนี่ยครับ
ควายพื้นบ้านน่ะค่ะ
โอ้เลี้ยงมาโดนปันไหนแล้วควายเนี่ยครับ
เพิ่งซื้อมาว่าท่านได้โดนดอกจ้ะ
เอาบอนพ่อปีตี
3-4 เดือนนี่แหละ
เอาขึ้นจังใดคืออยากเลี้ยงสิครับเป็นใด
ก็อยากเลี้ยง
ดี
<laughs> เห็นเพิ่นขายเงินได้เป็นก้อนก็เลยอยากเลี้ยงน้ำเขา
โอ้ก็เลยลองเบิ่ง
จ้ะ
ก็เลยทุ่มมาเลยมันบ่หาตัวมันบ่ของเจ้า
จ้ะ ซื้อมา5 ตัวนี่แหละ
เป็นควายพื้นบ้านเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ผมก็เลี้ยงไว้ที่บ้านพ่อปีเนาะ
บ่ประทันได้พอปี
ให้มันกินอยู่เดินใดเนี่ยเดินนี่ติครับ
อันนี้ซื้อในหยามมาวานนี่นะ
เนี่ยบ้านแล้ว
จ้ะ วานเบิดได้นะในหยาวานซื้อในหยามาวานไว้
มันจะเกิดทันควายเจ้าบ่ละ
บ่ทันดอกเพิ่นสิมาสร้างก่อน
คอกอยู่พุ่นตีคอกอยู่พุ่นตี
นั่นเด้
โอ้พุ่นพี่น้องคอกเราอยู่พุ่นครับ
นั่นยา ย
วิวหลักล้านจังว่าละพี่น้องครับวิวสวยสวย
คอกมันอยู่พุ่นจ้ะ
ผู้อื่นเพิ่นเลี้ยงท่องเที่ยวเบิดเราคือเลี้ยงควายเดี๋ยวควายเป็นแหล่งท่องเที่ยวคือกันบ่ครับเนี่ย
จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนั้น
เราแรงน้ำมันเด้อันนี้ของ
แต่ว่าวิวทางนี้จะว่างามบ่งามอยู่เด้เนาะ
งามแต่ว่าเหลียวบ่เห็นดอกนะเพราะว่ามันย้ายอยู่ไกลโพดว่ะ พี่น้องผมสิให้เบิ่ง ส่วนนี้แม่นบ่ครับที่เพิ่นเอิ้นภูผาม่านเลย
จ้าผาทั้งนั้นล่ะจ้ะ
โอ้เพิ่นเป็นคือผาม่านกั้งเด้พี่น้องเหลียวเบิ่งดูว่า
จ้ามันเป็นภูผาม่าน
สวยอีหลีครับแต่ละมื้อก็เลี้ยงยงซี่ติครับของเจ้า
ทั้งนั้นให้งามนั่นน่ะ ผาตรงนั้นให้งามแล้วจ้ะ
ที่
มีแต่ทองคำ
เนี่ยมีทองคำทองคำแท้บ่
<laughs> มีทองคำ เป็นทองเลยนั่น
เป็นตัวแม่ทั้งเบิดติครับโอ้นั่นลูกตัวผู้
จ้าตัวผู้มีตัวหนึ่งนอกนั้นตัวแม่หมดเลยค่ะ
โอ้ มันติดแม่มาเนาะ
จ้า
เลี้ยงมาเริ่มไปเรื่อยก็สิพัฒนาไปเรื่อยตอนนี้เป็นควายพื้นบ้านอยู่
จ้าตัวนั้นท้องแล้วตัวนี้ก็ท้องแล้วนะ
โอ้อันนั้นท้องอันนี้ลูกอันนี้ท้องเอาติ
จ้า
คนจักน้อยก็ได้กำไรเห็นด้วยซั่นครับนี่แม่
อืม
บอกครับเบิ่งหม่องเลี้ยงแล้วก็บ่ไปไส ลามไว้จากบ่มีหญ้ามีแต่ต้นอีหยังบ่ให้มันกินเนี่ยพี่น้องมื้อนี้
อันเอาในหญ้ามาหว่านอยู่จ้าแต่ว่ามันบ่เกิดดี
เจ้ มันสิทันเกิดทันบ่
ซื้อในหญ้ามาหว่านได้หลายอยู่จ้ะ
เจ้มันสิกินไปเรื่อยมันสิใหญ่ทันบ่เนี่ย
<laughs> ปล่อยมันกินเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาสร้างอันนี้แล้วเนี่ย
ครับเพิ่นสิสร้างอีหยัง
ก็เลยปล่อยมันกินนี่เด้เพิ่นมาเฮ็ด ปักหลักไว้เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังบุ
เจ้ ต่อไปเจ้าสิไปเลี้ยงหม้องใดจังเลี้ยงพุ่นนะเจ้าของพุ่นติ
มีพุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ
ที่หน้าตา
วิวหลักล้านอีหลีเด้พี่น้องภูผาม่านนี่เพิ่นเป็นพื้นที่
จ้ะ
นักท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าหน้าเราคิดแปลกกว่าหมู่บ้านนี้มีเจ้าเลี้ยงผู้เดียวบ่ครับมีเจ้าอื่นบ่
<laughs> มีค่ะอยู่ตรงหนองสมอเพิ่นก็มี
อ๋อว่าหั่น
หนองสมอ
บ่แม่นตาที่เจ้าของว่าหั่นแล้วว่าหนองสมอแล้วว่าควายเราก็มี
จ้านั่นล่ะ
มันอยู่ไกลบ่ครับ
ก็อยู่พุ่นล่ะใกล้ๆไอ้ตรงโนนค้อมพุ่นล่ะ
ที่ตอนแรกเราว่าสิพาไปวันนี้ก็เลยบ่ไป
ออกจาก อ๋อ
แต่มันค่ำผมเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ไกล
จ้ะ
ที่เนี่ยมาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยง
<laughs>
โอ้เป็นที่ของ เพื่อนดอกว่าตีนเนี่ย
ที่ของเพิ่นของพ่อใหญ่งาเนี่ยล่ะจ้ะแต่ว่าก็เลี้ยงควายนั่นล่ะควายพ่อใหญ่งามีสองตัว
พญางาคารวันเนี่ยว่าตี โอ้ของพญางามีสองตัว
จ้า
แสดงว่าของเจ้าสามตัวตีสันน่ะ
ของฉันมีห้าตัวมันเบิดนี่มันเจ็ดตัวเด้
ใจมันไปใส่เบิดโอ้พวกนั้นอยู่ในป่าพุ่นน่ะ
เข้าป่า เข้าป่า
โอ้มันเหลียวบ่เห็นพี่น้องครับ บรรยากาศการเลี้ยงของเราก็ดีดีเลยครับพี่น้องเบิ่ง
<laughs> จ้า
พี่น้องอาจจะเห็นควายตัวน้อยเนี่ยเริ่มอยู่ไกลมันเริ่มสิเข้าป่าแล้วมันมีหม่องซอดไปพุ่นบ่ครับ
จ้ามันเป็นป่าเข้าไปเบิดเลยนะจ๊ะ
ที่มันสิขึ้นภูบ่
ป่าเขียวไปเบิดเลย
มันเป็นตีนภูแล้วตีนี่
แต่ก่อนมันแปลนเบิดแล้วเด้จ้ะ
ผู้ใดมาหาเจ้าบ่
ผู้ใด
พี่น้องครับเราก็มีไทยแขกคือกันผมก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งโอ้มันเป็นร่องน้ำพร้อมเนาะครับเนาะอันนี้
<laughs> แต่ก่อนนี่ทางในเข้าไปนี่มันสิแปลนเบิดเลยนะจ๊ะ
ที่
แปลนเฮ็ดไร่ข้าวโพดมีแต่ไร่ข้าวโพด
อ๋อ
บัดนี้ป่าไม้ยึดเบิด
โอ้ป่าไม้มายึด
ป่าไม้เพิ่นยึดเบิด
เนี่ยป่าไม้ยึดมันก็หกซะแล้วซั่น
แต่ก่อนอันชาวบ้านเพิ่นเฮ็ดกิน
ที่
เฮ็ดไร่ข้าวโพดเฮ็ดอีหยังเข้าไปนี่แปลนเบิดเป็นวิวอันมีแต่ป่าข้าวโพดงามๆเด้นี่เข้าไปนี่
แปลนเบิดละติ ที่
ทีนี้ป่าไม้มาปลูกต้นผักกระถินยักษ์ใส่เลยบ่ได้เฮ็ด
โอ้ก็พอดีเนาะเจ้าได้เลี้ยงควายพอดีเนาะวันนี้แหม
ก็ได้เลี้ยงควายนี่แหละ
เข้าทางแม่นบ่
<laughs>
<laughs> ควายเพิ่นบ่ได้ห้ามแม่นบ่ควายอ่ะ
จ้ะ
นี่ครับเบิ่งพี่น้องครับเบิ่งเอาพว
มันมาเอาวิวจ้ะ
โอ้ ควายตัวมันบ่เคยเห็นกล้องมันนี่คุ้มผมบ่ นี่ล่ะถ่ายคลิปไปเป็นนางเอกซื่อๆดอก
<laughs> นี่แหละ ควายพ่อใหญ่งาเด้ล่ะนะ
โอ้ควายดารานักร้องรุ่นเก่าพี่น้องสมโชคบ่พ่อเจ้าของเราพ่อแต่ควายเราเก่าเราพี่น้องมื้อเนี่ยโอ้พุ่นน่ะอยู่ในป่าพุ่นน่ะครับเบิ่งเอา
อืม เข้าป่าเบิดแล้ว
เพิ่นอยากมาเซลฟี่กับควายคือผมเลย <laughs> ผมแม่นเจ้าบ่รู้จักติ
แม่มาถ่ายรูปกับควาย
ที่มาถ่ายรถแล้วลามไว้ยุ่นเนี่ย
<laughs>
เจ้าพี่น้องมองเลี้ยงเราแม่เป็นตายุงลายเรียกลายเด้อครับนี่แม่
หญ้าหลายอยู่จ้ะทางในน่ะมันเป็นเหลี่ยอันนี้หยังก็
ยุงบ่ลายหรือยุงบ่กัดควายหรือ
ยุงหลายอยู่กลางคืนน่ะ
พ่อครับเบิ่งควายเราดู
แต่ก็ดังไฟให้มันอยู่
เลี้ยงแบบ สบายๆมือใหม่เนาะขึ้นจากเลี้ยงก็เลี้ยงน้ำเพิ่นมันบ่
จ้า
เห็นเพิ่นขายเพิ่น ขายกัน
เห็นเพิ่นขายเพิ่นเบิดหนี้เบิดสินเพิ่นขายได้เป็นก้อนก็เลยอยากเลี้ยง
ขายได้ตัวละเป็น 10 ล้าน5 ล้านจังเพิ่นว่าพุ่นแล้ว
จ้ะ
เจ้าก็ค่อยพัฒนาสายพันธุ์ไปบ่พี่น้องควายเรา
ซื้อมาหาตัวเนี่ยก็150,000 160,000แล้วนะ
ฮะ
ซื้อมาหาหกตัวนี่ก็150,000 160,000แล้วสะดอก
พูดนะโอ้มันก็ซื้อได้ดีได้5-6 ตัวแสนกว่านึงแม่เพิ่นขายตัวเดียวซับนี่ก็เป็นแสนแล้วเนี่ย
<laughs>
ป้าดพี่น้องเราลงทุนแสนกว่าได้ตั้งบัก5-6 ตัวครับเบิ่งดู
150,000 160,000 นี่แหละจ้ะ
ควายขยับขยายไปเนาะ
จ้า
ให้เป็นสายพัฒนางามๆคือเพิ่นก็ได้ตัวละเป็นล้านคือเพิ่นพุ่นละบัดเนี่ย ว่าเบิ่งบรรยากาศบ่งเลี้ยงเราดูพี่น้อง ยุงบ่เจาะควายเจ้าหรือครับแม่
หญ้าหลายอยู่จ้ะ บ่มียุงดอกยามมื้อเว้นน่ะ
บ่มีติ
จ้ะมันสิมีแต่ยามมื้อคืน
อ๋อมันกินมันได้พร้อมติ
จ้ะ
มันบ่อืดติครับ
บ่มันบ่อืด <laughs> มันบ่เป็นหยังจักเที่ยแล้วมันก็กินอยู่นี่แหละ
มันนี่ ติ แต่ก่อนเพิ่นก็ว่าควายมันกินมันบ่ได้ซั่นเนาะ
นั่นแหละ
พี่น้องเดี๋ยวเห็นตัวควายบ่เนี่ย <laughs> บ่มันสิแล่นคุมผม
เข้าไปทางไหนก็ได้นะ
เว้ากับเจ้าของแล้วไป
<laughs> ให้ตัวนี้ก็ได้แต่ข้างนอกนี่
นี่ครับเบิ่งควายแล้วพุ่นเห็นตัวผู้ตัวแม่เป็น หลายตัวเราอยู่ละอันทางไหนก็ได้ล่ามไว้เบิดติครับนี่
บ่จ้ะปล่อยไว้ ปล่อยไว้
แต่ว่าทั้งพุ่นมันออกไปเลยพุ่นบ่ได้ดอกมันว่า
จ้ะมันเป็นป่าหมดเลยนี่เป็นป่า
เนี่ยมันบ่กล้าหมุนดอกมันหกเนาะ
มันสิมีทางเข้าไปอยู่
นี่ให้เอา 2ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เพิ่นของใจอะไรครับนี่เพิ่นอยากเป็นนางเอกเลย
เส้นหนึ่ง <laughs>
<laughs> เลี้ยงควายพื้นบ้านนี่เนาะ5-6 ตัวราคาแสนกว่าแม่นบ่ครับนี่บ่ต้องไปถามหาว่าความสูงเท่าใดแม่นบ่น่านี่
จ้า
<laughs> ตัวนี้มันสมใจเอาแท้อีหลีเด้หัวเบิ่งด้วย
มันเบิดเบิ่งอยู่นะ
พวกมันสืบดังปิ้งๆใส่ผมดูมันเป็น
เป็นนางงามเนาะ
คนแปลกหน้าสำหรับควาย
<laughs> อยาก เป็นนางแบบ ว่าอยากเป็นนางแบบเนาะ
นี่น่าจะมายืนใกล้ๆมันด้วยจะเป็นเจ้าของมันน่ะ มันของใจผมหลายเบิ่งดูว่า
จ้าเดี๋ยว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  หยุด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 
ไปตอนไปซื้อมาน้ำตลาดนัดตีหน้าเจ้าอ่ะ
จ้า
โอ้ไปซื้อมาเลย
เพิ่นไปซื้อมาน้ำตลาดละเฮามาซื้อต่อมือเพิ่นอีก
โอ้ไปซื้อต่ออีกบ่ได้ไปตลาดโดยตรง
จ้า
ว่าเดินเลี้ยงเจ้าเนาะ
ขึ้นไปซื้อตลาดพุ่นเดี๋ยวนี้ควายมันถึกแล้ว
ครับควายเริ่มลงแน่ละครับควายตลาดนั้น
จ้า ควายลงแล้ว
แต่ว่าลงกับบ่แม่นลงคักลงแน่ดอกกับแพงคือเก่าอยู่ล่ะเนาะกันเฮาไปซื้อแม่นบ่เจ้าว่า
จ้า
นี่ก็เป็นบรรยากาศในการอยากเลี้ยงของเราไป
โอ้ซ้ำนี่ก็ 30,000พุ่นเด้30,000 40,000พุ่นเด้
เนี่ย
จ้า
พุ่นน่ะเบิ่งตัวนั่นก็เหลียวเบิ่งดูพุ่น
รุ่นนี้
<laughs> เบิ่งมองเลี้ยงเราดูพี่น้องบรรยากาศสุดยอดบ่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วฝนก็ใกล้สิตก ผมไม่เห็นอยู่ข้างทางผมก็เลยขอเราถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับเราก็เป็นมือใหม่จังว่าเลยบ่นั่งพ่อแม่พี่น้องไอ้บัดนี้ มือใหม่ใจรักเห็นเพิ่นเลี้ยงรวยเนาะหน้าเนาะเลยอยากเลี้ยงรวยอันที่จริงทำอาชีพอันใดครับนี่เป็นอาชีพแท้เลยติหรืออาชีพเสริมเจ้า
จ้า อันนี้เพิ่งลอง
ลอง
เลี้ยงเบิ่งค่ะ
เจ
จ้ะ
แต่ว่าอาชีพหลักก็มีอยู่แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ
เนี่ย <laughs> สิเฮ็ดเป็นอาชีพเลยติซั่นบัดเนี่ย เดี๋ยวเจ้าก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆ หม่องเลี้ยงเจ้าหลายอยู่เนาะ
แต่ก็ซื้อมาเรื่อยอยู่
ยามมื้อแลงเด้ครับ มีเฟียงมีหยังให้มันกินบ่ในคอก
บ่ค่ะ เพิ่นอันจ้างเพิ่นไปเกี่ยวหญ้ามาให้ค่ะ
โอ้ จ้างเพิ่นไปเกี่ยว
จ้ะ จ้างเพิ่นไปเกี่ยวหญ้าอีกเทื่อนึง
แต่ว่าคันคนบ่ค่อยเลี้ยงหญ้าก็สิหลายอยู่เนาะแม่นบ่
จ้ะ
จ้างเพิ่นซุอย่างดีครับ คือบ่ไปเกี่ยวเอาเอง นี่บ่เป็นต้นทุน
แพ้ เพิ่มขึ้น สนะ แพ้
แพ้หญ้า
แพ้อันฉีดอันยา
ติ
ตุ่มมันขึ้น มันเป็นผื่น
โอ้ เอา
คันไปเกี่ยวบ่ได้
ค่อยสู้กัน เอางานเบาๆ จังซี่ละ ค่อยไป
ก็เลยได้จ้างเขา จ้ะ
ครับ จักหน่อยมันก็เกิดเขียวแล้ว ยามฝนจังซี่
นี่เด้ ในหญ้าเด้น่ะ ฉันซื้อในหญ้ามาหว่านไว้เด้น่ะ
หว่านแล้วติ บ่ได้ไถฟังติ หว่านเครื่องโค้งนี่ติ
หว่านอันมันเป็นเม็ด เป็นเม็ดเป็นในน่ะ เอาในมันมาหว่าน
เอา พี่น้อง เราว่าเราหว่านหญ้าบ่แล้วเด้ครับมื้อนี้ เฮ้ย ตัวนี้คันผมบ่หนีบ่กินข้าวกินหญ้าอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งเอา <laughs> มันข้องใจหลายเนาะ
สนใจ
เอา นี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศครับ การเลี้ยงควายแบบบ้านๆ ในเวลาที่แดดร้อนๆ บ่าย 2 เนี่ยพี่น้อง มาเห็นของเพิ่นอยู่ข้างทางก็ถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมผมเบิ่ง อาศัยว่ากินบรรยากาศงามๆ ไปเนาะหน้าเนาะ จ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ หากใดก็ติดตามในคลิปต่อไปผมแน่ครับ
ผู้ใดสนใจซื้อควายก็มาซื้อได้
ฮะ อยากขายอยู่ติ ได้ที่ขายตัวใด เปิดก็ได้คือกัน
บ่ทันอยากขายแท้ดอก
เอา ผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
จ้า